เทคโนโลยีเพื่อการศึกษาเป็นอีกหนึ่ง option ในการจัดการเรียนการสอนที่ขาดไม่ได้ในยุคนี้ ไม่ว่าจะเป็นคอมพิวเตอร์ โปรแกรมการสอนสำเร็จรูป แอปพลิเคชันต่างๆ ที่ทำให้การสอนของคุณครูเข้าถึงเด็กได้ง่ายขึ้น แต่เทคโนโลยีเป็นแค่เครื่องมือที่ทำให้เด็กสนุกแค่นั้นหรือ ครูคลับ คลับของคุณครูจะชวนมาดูห้องเรียนที่ใช้เทคโนโลยีเป็นฐานที่ไม่ใช่แค่เด็กสนุกเรียน ครูสนุกสอนเท่านั้น แต่รวมถึงทำให้เด็กเกิดองค์ความรู้ที่เป็นของตนเอง เกิดทักษะการคิดวิเคราะห์ในตอน ไอ ซี ที Based Learning Design ออกแบบการสอนโดยใช้เทคโนโลยีเป็นฐานอย่างไรให้เด็กเกิดนวัตกรรม
ครูชื่อนางวรันตีอนันตโทนะคะ สอนวิชาวิทยาศาสตร์ ในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงสาม ค่ะ วิทยาศาสตร์มันก็คือธรรมชาติ มันคือสิ่งที่เกิดขึ้นในชีวิตประจำวันอยู่แล้ว คุณครูเนี่ยจะเริ่มจากง่ายไปยากนะคะ โดยความง่ายเนี่ยคือจะเป็นการทบทวนความรู้พื้นฐานของนักเรียนก่อน ดังนั้นเวลาถามคำถามหรือกำหนดสถานการณ์เนี่ยมันต้องเป็นสิ่งที่นักเรียนคุ้นเคยนะคะ แล้วก็ค่อยๆเอาความรู้ใหม่ๆที่สอดคล้องกับบริบทของเนื้อหาในชั้นนั้นๆนะคะ ค่อยมาสอดแทรกทีละเรื่อยๆ แต่พยายามจะเชื่อมโยงกับสถานการณ์ปัจจุบันเพื่อให้นักเรียนพอนึกภาพออกอันนี้จะเป็นเป็นการลิงก์ที่ง่ายที่สุดสำหรับความคิดคุณครูนะคะ เพราะว่ามันเป็นสิ่งที่นักเรียนเจอพบเห็นแล้วก็สัมผัสในชีวิตประจำวันอยู่แล้วนะคะ ดังนั้นการที่เราเริ่มจากสิ่งใกล้ตัวของเด็กเนี่ยค่ะ มันจะทำให้เด็กเนี่ยสามารถมองภาพต่อไปใน เนื้อหาอื่นๆนะคะ หรือมองต่อยอดไปได้ เรื่องวงจรไฟฟ้านะคะ ก่อนที่เราจะสอนเรื่องนี้เราก็จะเอาสถานการณ์ในปัจจุบันเช่นฟ้าแลบฟ้าร้องฟ้าผ่าอย่างเงี้ยค่ะ คุณครูก็ได้ถามว่าเออนักเรียนเคยเห็นไหม ซึ่งส่วนใหญ่ทุกคนต้องเคยเห็นอยู่แล้วนะคะ เรียกถูกไหม แล้วนักเรียนมีความรู้เดิมเกี่ยวกับเรื่องนี้ไหมว่ามันเกิดขึ้นได้ยังไง มันมีเรื่องประจุไฟฟ้าเข้ามาเกี่ยวข้องไหม เพราะถ้านักเรียนได้ keyword ตรงนี้นะคะ เริ่มได้ตัวนี้คุณครูค่อยลิงก์เข้าไปสู่เรื่องของปริมาณทางไฟฟ้า พอเชื่อมโยงลักษณะนี้ก็สอดแทรกเนื้อหาที่บางครั้งเนี่ยนักเรียนอาจจะไม่เคยได้เรียนมาก่อน ถ้าจะเข้าใจมากยิ่งขึ้นก็อาจจะมีกิจกรรม มีการทดลอง อาจจะมีเกมเข้ามาเกี่ยวข้อง คือเน้นให้เด็กได้ปฏิบัตินะคะ ตามหลักของ learning by doing อะค่ะ เดี๋ยวครูจะมีสถานการณ์ให้นักเรียนลองทำสักสี่สถานการณ์ โจทย์อันแรกสถานการณ์แรก ครูจะให้เราต่อวงจรไฟฟ้าแบบง่ายๆ โดยวงจรเนี่ยให้มีหลอดไฟ มีตัวต้านทานและอื่นๆอะไรก็ได้ ให้ใส่ในวงจรนี้ ให้มันบอกค่าของกระแสไฟฟ้าและความต่างศักย์ได้ ทีนี้นักเรียนต้องเอาความรู้ที่เราเรียนเมื่อกี้มาต่อยอดและว่าเราจะต่อแบบไหน เดี๋ยวครูจะมีสี่สถานการณ์คุณครูอยากให้เราคงทุกสถานการณ์ไว้นะจะได้เปรียบเทียบกันว่าเอ้ยแต่ละสถานการณ์มันแตกต่างกันยังไงไฟต้องสว่างนะโอ้โหไฟจิโน่สว่างมากนะคะ อะไรก็ได้นะนอกเหนือจากหลอดไฟและตัวต้านทานก็ได้นะคะครูอยากดูความคิดของเรา สถานการณ์ที่สองค่ะให้นักเรียนเลือกสิ่งของมาหนึ่งอย่างมันจะมีสิ่งของอยู่แถบเครื่องมือด้านข้างนะคะแล้วให้ไปต่อในวงจรของนักเรียน เพื่อทำยังไงก็ได้ให้ไฟมันติด ส่วนใหญ่จะเป็นคำถามที่คุณครูถามเนี่ยจะเป็นคำถามปลายเปิดซึ่งบางครั้งเนี่ยเราไม่ต้องคาดหวังแล้วค่ะว่าเด็กจะตอบตามที่เราคิดไหมแต่ไอ้สิ่งที่เป็นปลายเปิดนั้นน่ะคำตอบของนักเรียนมันอาจจะเป็นสิ่งที่คุณครูอาจจะไม่เคยนึกมาก่อนก็ได้ซึ่งมันก็อาจจะต่อยอดกับเนื้อหาที่เรียนได้ส่วนที่เลือกสถานการณ์มานะคะเนื่องจากคุณครูรู้สึกว่าเด็กในวัยนี้เป็นเด็กวัยรุ่นนะคะเป็นเด็กที่ชอบความท้าทายชอบสถานการณ์ไม่ชอบเนื้อหาอะไรที่เป็นแพทเทิร์นนะคะคุณครูรู้สึกว่าพอเราสร้างสถานการณ์เด็กก็จะท้าทายเริ่มอยากทดลองเริ่มอยากทำแต่เราก็จะให้ หลักการไว้ว่านักเรียนไม่ต้องกลัวผิดไม่ต้องกลัวว่าต่อไม่สำเร็จเพราะเราสามารถทบทวนได้เรื่อยๆนะคะเพราะเรามีสื่อนะคะตัวนี้อยู่ เลือกสิ่งของมาหนึ่งอย่าง อะไรก็ได้ ในแถบวงจรในแถบเครื่องมือนะคะแล้วให้ไปต่อเพื่ออันนี้ครูต้องการให้ไฟดับแล้ว ครูไม่ต้องการให้ไฟติด เพื่อให้นักเรียนได้เรียนรู้ว่าการต่อวงจรแบบไหน ไฟมันจะดับมันไม่สามารถเป็นตัวนำที่ดีได้ เอาอะไรก็ได้มาต่อหนึ่งอย่าง นะคะแต่ในวงจรอาจจะมีมากกว่านั้นก็ได้นะขอให้ตรงตามคอนเซปต์นี้แต่ครูไม่ต้องการให้ไฟติดแล้ว คือน้อง ไอ ซี ที Talent นะคะเป็นคนแนะนำส่วนใหญ่ไอสื่อที่อย่าง Quizizz น้อง ไอ ซี ที Talent ก็เป็นคนแนะนำเหมือนกันเพราะคุณครูก็ต้องออกตัวก่อนว่าคุณครูเนี่ยก็จะรู้แค่พื้นฐานเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์เบื้องต้นนะคะแต่ว่าพอน้องเขาแนะนำเราก็รู้สึกว่ามันสามารถเอาไปต่อยอดในวิชาที่เราสอนได้ก่อนหน้านี้ไม่รู้จักนะคะแต่ว่าพอน้องเขาแนะนำประกอบกับนักเรียนเนี่ยช่วงนั้นได้โน้ตบุ๊กเพื่อการศึกษามาใช้พอดีอะค่ะก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ตอบโจทย์ได้เป็นอย่างดีเพราะว่าเมื่อก่อนสอนเรื่องไฟฟ้าก็อาจจะให้ดูแค่รูปนะคะอาจจะมีการมันก็จะมี part ทำคำนวณอะไรเงี้ยค่ะมันก็จะเน้นหนักทางนู้นส่วนการปฏิบัตินี่น้อยมากนะคะเพราะว่าอุปกรณ์เราหนึ่งคือมีไม่ครบสองก็คือไม่เพียงพอกับนักเรียนทุกคนใช้ตัวนี้แทนนะคะเสมือนคุณครูรู้สึกว่าเสมือนนักเรียนต่อจริง คุณครูใช้อยู่สองสื่อหลักๆนะคะที่นอกเหนือจากการให้ความรู้ด้วยการบรรยายเนี่ยคุณครูจะใช้เว็บไซต์เพจจริงๆเว็บไซต์นี้มันเป็นสถานการณ์จำลองค่ะซึ่งมันมีหลายหัวข้อมากนะคะมันจะแบ่งเป็นหลายภาษาค่ะแต่คุณครูเลือกที่เป็นภาษาไทยใช่ไหมคะมันมีประมาณหนึ่งร้อยหกสิบสามกิจกรรมที่เป็นสถานการณ์นะคะซึ่งก็อันนี้จะเป็นการต่อวงจรคิดเขาเรียกว่าชุดคิดวงจรไฟฟ้ากระแสตรงอันนี้ที่เอามาใช้ในภาคปฏิบัตินะคะส่วนอีกอันนึงจะเป็นเว็บไซต์เหมือนกันค่ะที่เรียกว่า Quizizz ซึ่งเว็บไซต์ตัวนี้เนี่ยจะเป็นการให้นักเรียนทำข้อสอบออนไลน์คล้ายๆแบบนี้ค่ะแต่บังเอิญข้อสอบที่คุณครูเอามาให้นักเรียนทำวันนี้เป็นข้อสอบที่คุณครูสร้างขึ้นมาเองนะคะแล้วก็เอามาทดสอบความรู้ในเนื้อหาของเฉพาะวันนี้
ใช่แล้วล่ะครับ การทดลองบางอย่างก็ยากที่จะให้เด็กลงมือปฏิบัติได้ เพราะเป็นอันตรายเกินไป ซึ่งเจ้าเทคโนโลยีเพื่อการศึกษาหรือ EdTech ก็เข้ามาตอบโจทย์ทำให้ครูสามารถออกแบบการสอนที่บรรลุเป้าประสงค์ ในการเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ ให้เด็กลงมือปฏิบัติตั้งข้อสังเกต สืบค้น แก้ปัญหาจนเกิดองค์ความรู้ของตนเอง และนี่คือเทคนิคที่คุณครูใช้ปลูกและบ่มเพาะให้เด็กๆ รักที่จะเรียนรู้ตลอดเวลาครับ
คุณครูรู้สึกว่าคำเหล่านี้มันเป็นมันเป็นด้านบวกอะค่ะเป็นคำที่เป็นการกระตุ้นกระตุ้นให้เด็กกล้าที่จะเรียนรู้นะคะไม่ได้แบบกลัวว่าต่อวงจรผิดแล้วครูจะว่าหรือต่อวงจรผิดไม่สำเร็จแล้วคือความล้มเหลวของเขาคุณครูคิดว่าไม่ใช่บางครั้งการต่อวงจรไม่สำเร็จมันไม่ใช่ความล้มเหลวหรอกค่ะแค่เขายังหาไม่เจอว่าความถูกต้องสิ่งที่ถูกต้องมันคืออะไรเหมือนนักวิทยาศาสตร์ที่ชื่อเซอร์โทมัสอาวาเอดิสันนะคะที่เขาทำหาไส้หลอดไฟค่ะที่เขาจะทำให้มันมีไฟมันติดขึ้นมาค่ะเกิดจากไส้หลอดไฟเนี่ยคือเขาเนี่ย ได้ทำการทดลองซึ่งครูก็เคยเล่าให้เด็กฟังนะคะว่าทำการทดลองโดยเขาเปลี่ยนวัสดุเนี่ยประมาณถึง สองพัน ชิ้นภายในระยะเวลาสองปีซึ่งลองใครเคยถามนักเรียนว่านักเรียนอะถ้าเป็นนักเรียนนักเรียนจะลองทำสักแค่ไหนนักเรียนบอกว่าโอ๊ยแค่สามวันหนูก็ไม่ไหวแล้วนะคะบางคนแค่บอกว่าชั่วโมงเดียวก็ไปแล้วไม่ไม่ทำแล้วนะคะแต่อันเนี้ยเขาถือว่าเป็นนักวิทยาศาสตร์ที่โดดเด่นด้านความพยายามดังนั้นเขาบอกว่าไอ้ที่เขาทำไม่สำเร็จอะ สองพัน กว่าชิ้นเขาไม่ได้ถือว่าเขาล้มเหลวแต่แค่เป็นความคิดที่ไม่เข้าท่าเท่านั้นเองจนเขาเจอความคิดที่เข้าท่าค่ะอันนี้ก็เหมือนกัน ค่ะดังนั้นคุณครูถึงบอกว่าทำทำไม่ได้ไม่เป็นไรไม่สำเร็จไม่เป็นไรก็เดี๋ยวทำจนกว่าจะสำเร็จให้ได้ วิธีการสอนคุณครูก็เช่นกันไม่มีวิธีไหนที่ถูกหรือดีที่สุดคุณครูต้องพยายามเรียนรู้แล้วก็ปรับเปลี่ยนให้มันเหมาะสม ซึ่งไปสู่เป้าหมายก็คือเด็กสามารถเข้าใจและสามารถนำความรู้เนี่ยไปต่อยอดหรือว่าไปใช้ในชีวิตประจำวันไปพัฒนาตัวเองได้ไม่ได้อยู่แค่ในการทำข้อสอบในห้องเรียนค่ะ ต้องเข้าใจธรรมชาติของเด็กแต่ละคนด้วยเพราะว่าเด็กแต่ละคนไม่เหมือนกันค่ะดังนั้นการที่เราจะพัฒนาหรือผลักดันเขาอ่ะเราก็ต้องดูความรู้เดิมความสามารถอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็พยายาม ดึงเขาหรือผลักดันเขาให้ไปตามทางที่เขาสามารถเดินไปได้เด็กอาจจะกดดันตัวเองโดยอาจจะโดนการปลูกฝังมาว่าถ้าทำผิดมันคือแย่นะมันคือไม่ดีนะอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็อาจจะไม่ได้รับกำลังใจนะคะส่วนใหญ่คือถ้าผิดอ่ะผิดก็คือผิดแต่ว่าการที่จะให้เขาโอกาสให้เขาแก้ไขปรับปรุงตัวหรืออะไรเงี้ยทุกเรื่องค่ะไม่ใช่เรื่องเรียนเฉยๆคือบางทีโดนตีหน้าว่าผิดเด็กก็จะรู้สึกว่าเออฉันคือผิดไปทุกเรื่องจริงๆมันไม่ใช่เพราะเด็กบางคนเรียนไม่เก่งก็อาจจะมีด้านดีๆที่เขาสามารถทำได้เช่นช่วยเหลือคุณครูนะคะด้านกีฬาหรือด้านอื่นนะคะตรงนี้คุณครูว่าน่าจะต้องสนับสนุนให้ให้ถูกหลักถูกด้านของเด็กค่ะแต่ละคนไม่เหมือนกันค่ะ หัวใจของการสอนใช่ไหมคะ คุณครูจะ อย่างที่บอกคุณครูจะเน้นให้นักเรียนเนี่ยได้ประสบการณ์ได้เรียนรู้จากการปฏิบัติ ไม่ว่าจะเป็นการปฏิบัติในรูปแบบไหนก็ตาม สถานการณ์ที่สี่สถานการณ์สุดท้ายที่ครูกำหนด คุณครูจะให้เราต่อเนี่ยให้ไม่มีหลอดไฟมีตัวต้านทานเหมือนเดิมแต่วงจรที่เกิดขึ้นขอแบบอันตรายได้ไหม คือถ้านักเรียนต่อจริงๆเนี่ย เราบ๊ายบายกันเลยอะนะคะก็คือเป็นอันตรายกับนักเรียนนะลองดูซิเพราะว่าถ้าใช้เครื่องมือจริงอันนี้ไม่ได้ทำแน่นอน ต่อไปสถานการณ์ที่ห้าสถานการณ์ที่ห้าแล้วนะคะคุณครูไม่มีโจทย์ให้นะสถานการณ์อันนี้ ท้าทายเราไปอีก ครูจะให้เราคิดวงจรไฟฟ้าของฉันให้นักเรียนคิดวงจรไฟฟ้าเองแต่ขอให้ไฟติด ขอวงเหลือวงจรเดียวเป็นวงจรไฟฟ้าของฉันเอาแบบไหนก็ได้แบบที่ไม่เคยต่อมาก่อน แตกต่างจากสถานการณ์ที่ครูกำหนด มีมีไฟติดด้วยแล้วก็ไหม้ด้วยใช่ไหม ส่วนใหญ่ไฟติดนะแต่ไฟแต่เกิดไฟไหม้นะ อันเนี้ยคุณครูรู้สึกว่ามันมันดีกว่าอุปกรณ์จริงตรงที่ว่าถ้าเรามีสถานการณ์ที่ท้าทายความสามารถเช่นเป็นวงจรที่อันตรายเนี่ยอย่างถ้าคุณครูมีอุปกรณ์จริง วิธีทำคุณครูสำหรับตัวคุณครูก็จะได้แค่บอกว่าอย่าทำนะแบบนี้มันอันตรายอย่าไปต่อนะ ซึ่งก็เราก็จะ คล้ายๆไปกรอบนักเรียนไปจำกัดว่านักเรียนถ้าเรียนอยากอยากรู้ว่าอันตรายยังไงเพราะจากปากมันไม่เท่ากับที่ทำใช่ไหมคะพอใช้วงจรสำเร็จรูปแบบนี้สถานการณ์จำลองเนี่ยเด็กจะเห็นเลยว่าอ๋ออันตรายไฟไหม้นะหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะนักเรียนก็จะตระหนักได้ว่าอันตรายที่เกิดขึ้นมีลักษณะแบบไหนแล้วเด็กก็ไม่อันตรายด้วย
ช่วยให้ต่อได้อย่างเสมือนจริงค่ะ แล้วก็ช่วยให้รู้ว่าแบบใดที่อันตรายหรือไม่อันตราย และแบบไหนที่แบบสามารถต่อได้จริง ๆ ค่ะ เวลาไฟฟ้าขาดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราก็สามารถที่จะดูได้ค่ะ จะได้ไม่เป็นอันตรายต่อเราด้วยพอได้ลองต่อแบบหลาย ๆ แบบค่ะ ว่าดูว่าแบบไหนที่อันตรายหรือไม่อันตราย แล้วก็แบบไหนที่ปลอดภัยค่ะ เป็นการต่อวงจรไฟฟ้าค่ะ ในเว็บไซต์ออนไลน์ เพราะว่ามันต้องต่อหลาย ๆ แบบค่ะ เพื่อให้มันไม่ซ้ำกับแบบเดิม ๆ จะได้เป็นเหมือนของของเราเองอะค่ะ จะได้ไม่เหมือนลอกคนอื่น
ถ้าเด่นชัดเลยก็คือจะมีเทคโนโลยีเข้ามาช่วยในการจัดการเรียนการการสอนนะคะในทุกวิชาสถานการณ์ที่ห้าเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยจะเกิดขึ้นได้นักเรียนจะต้องลองฝึกต่อวงจรที่ถูกต้องหรือต่อวงจรที่ผิด คือที่ไม่ปลอดภัยดังนั้นสถานการณ์ที่นักเรียนสร้างองค์ความรู้ขึ้นมาเนี่ยคุณครูจะเน้นว่าแบบไหนก็ได้แต่ขอให้ไฟติดและปลอดภัยซึ่งอันนี้คุณครูถือว่าเด็กต้องมีความรู้เดิมถึงจะเอาความรู้เดิมไปต่อยอดและก็สร้างวงจรไฟฟ้าที่มันเป็นไปได้และปลอดภัยซึ่งวงจรไฟฟ้าจะเห็นว่าแต่ละคนไม่ได้ต่อเหมือนกันเลยแต่มันเป็นวงจรไฟฟ้าที่มันเป็นไปได้นะคะแล้วก็ไม่เป็นอันตราย นะคะเพราะจะสังเกตว่าไม่มีการลัดวงจรไม่มีไฟไหม้เกิดขึ้นคือคุณครูรู้สึกว่ามันจะต่อยอดจากความรู้ที่มีอยู่เดิมซึ่งความรู้ที่มีอยู่เดิมอาจจะเกิดจากที่คุณครูบอกหรือว่านักเรียนไปสืบค้นอันนี้เป็นความรู้ที่เด็กมีอยู่เดิมหรืออาจจะเป็นความรู้เดิมของนักเรียนเองแต่ไอ้พวกโปรแกรมหรือเว็บไซต์เหล่านี้ค่ะจะเป็นตัวเสริมให้นักเรียนเนี่ยท้าทายความคิดเพิ่มความคิดสร้างสรรค์นะคะแล้วก็เด็กเนี่ยถ้าอย่างสถานการณ์สุดท้ายเนี่ยคุณครูให้ต่อวงจรเองใช่ไหมคะมันเหมือนเป็นการที่เด็กเนี่ย สร้างความรู้ด้วยตัวเองนะคะซึ่งคุณครูถือว่าการสร้างความรู้ด้วยตนเองเนี่ยมันจะเป็นพื้นฐานที่สำคัญสำหรับในการเป็นนักประดิษฐ์นะคะหรือการสร้างองค์ความรู้ในอนาคต ค่ะในทุกๆเรื่อง เด็กก็จะเกิดการตกผลึกและสร้างความรู้ด้วยตัวเอง ซึ่งมันจะเข้าสู่สองขั้นค่ะ ขั้นแรกเราเรียกว่าขั้นดูดซึม เด็กจะดูดซึมความรู้ใหม่ๆ เข้ามาในตัวเขา และอีกขั้นหนึ่งเราจะเรียกว่าขั้นปรับเปลี่ยนความแตกต่าง โดยแตกต่างก็คือจะเป็นความรู้เก่า ความรู้เดิมที่เขาอาจจะเข้าใจถูกหรือเข้าใจผิดนะคะมาผสมผสานให้มันเป็นไปอย่างต่อเนื่องค่ะ มันจะเข้ากันได้ ค่ะ
ผมมองถึงว่าโน้ตบุ๊กตัวนี้เป็นสื่อที่ให้เด็กได้เรียนรู้สู่โลกกว้าง เพื่อพัฒนาค้นหาตัวเองและก็พัฒนาองค์ความรู้ตามตัวเองได้อย่างดียิ่งนอกจากมีสื่ออุปกรณ์การเรียนรู้ที่ทันสมัยให้กับคุณครูให้กับเด็กๆให้กับโรงเรียนแล้วยังจะต้องมีผู้ที่คอยมาดูแลคุณครูและเด็กๆเองไม่ได้มีความรู้เฉพาะทางเรื่องของสื่อ ไอ ซี ที ไม่ได้มีความรู้เรื่องของโน้ตบุ๊กไม่ได้รู้ว่าอะไรบ้างที่อยู่ในโน้ตบุ๊กถ้าหากไม่มี ไอ ซี ที Talent ไอ ซี ที Talent คือกุญแจสำคัญครับในการที่จะ นำพาขับเคลื่อน ไอ ซี ที Talent แต่ละโรงเรียนเนี่ยจะแสวงหาองค์ความรู้ใหม่ๆตัวสื่อใหม่ๆแอปพลิเคชันใหม่ๆการใช้เทคโนโลยีโน้ตบุ๊กของเราเนี่ยให้เกิดประโยชน์สูงสุดได้เป็นอย่างดี
เกร็ดความรู้ในวันนี้ขอแนะนำเรื่อง ดาวอังคาร ดาวอังคารมีขนาดเท่าไหร่ จากการสำรวจ ดาวอังคารมีเส้นผ่านศูนย์กลาง ยาวประมาณครึ่งหนึ่งของโลก ดาวอังคารมีมีชั้นบรรยากาศที่เบาบางมาก นอกจากนั้นยังมีก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์เป็นส่วนใหญ่ ดาวอังคารยังมีสภาพอากาศที่ยังไม่เหมาะสมที่จะอาศัยได้ของมนุษย์ มันน่าสนใจตรงที่ว่าคือในอวกาศอะค่ะ มันก็จะมีดาวอีกหลาย ๆ ดวงนะคะ ที่ยังไม่มีข้อมูลในอินเทอร์เน็ตอะค่ะ แล้ว ก็ยังมีน้องๆ เพื่อนๆ พี่ๆ ที่ยังไม่รู้ด้วยค่ะ เกี่ยวกับดาวอังคาร เพราะว่าในหนังสืออะค่ะที่จะเรียนอะส่วนใหญ่ก็จะเป็นประมาณป หก ค่ะ หนูก็อยากให้น้องๆอะค่ะ ที่ยังไม่ได้รู้เนี่ยรับรู้ตรงนี้ไปก่อนเป็นข้อมูลเบื้องต้นค่ะ หนูใช้ค่อนข้างบ่อยค่ะ มันจะมีประโยชน์ตรงที่การค้นคว้าหาข้อมูลค่ะ แล้วเวลาค้นคว้าหาข้อมูลค่ะ เราจะเจอหลาย ๆ แหล่งที่มาเลยค่ะ มันทำให้เราเลือกเลือกได้หลายแหล่งที่มาค่ะว่าเราจะเอาอันไหนมานำเสนอในวันนี้ อันไหนที่มีข้อมูลที่น่าเชื่อถือกว่า ฝึกอ่านคำศัพท์จากหนังสือค่ะ แล้วก็ฝึกแต่งประโยคภาษาอังกฤษค่ะ หนูจะฝึกจาก โน้ตบุ๊กเหมือนกันค่ะ แล้วก็ฝึกจากหนังสือที่หนูซื้อมาอยู่ที่บ้านนะคะ บางทีมันจะมีแหล่งที่มาค่ะ ที่เป็นคลิปวิดีโอที่จะ สอนเราค่ะเกี่ยวกับคำศัพท์ภาษาอังกฤษ พวก verb พวกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เราพอจะถอดเทคนิคการออกแบบการสอนวิชาวิทยาศาสตร์ที่ใช้ ไอ ซี ที หรือเทคโนโลยีเป็นฐานผ่านกระบวนการที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญจนทำให้เด็กเกิดนวัตกรรมเป็นของตนเองดังนี้ครับ หนึ่ง ใช้เทคโนโลยีเพื่อการสืบค้นคุณครูเป็นผู้กระตุ้นให้ผู้เรียนเกิดความสงสัยเพื่อสืบเสาะค้นหา keyword และข้อมูลที่สำคัญจากการใช้เทคโนโลยีในการสืบค้นทำให้ผู้เรียนเรียนรู้ในการประมวลและแยกแยะข้อมูลพร้อมกับนำมาประยุกต์ใช้ สอง ลงมือทำไม่ว่าจะเป็นโจทย์ที่ครูตั้งเองหรือได้มาจาก เอ ไอ ในแอปพลิเคชันคุณครูจะให้ผู้เรียนได้คิดลงมือทำลองผิดลองถูกและแก้ปัญหาด้วยตนเองผ่านการใช้คอมพิวเตอร์ทุกครั้ง สาม กระตุ้นความสนุกด้วยความท้าทายโจทย์ที่ครูให้ต้องไต่ระดับจากง่ายไปยากและเพิ่มดีกรีความยากไปเรื่อยๆเพื่อท้าทายและดึงศักยภาพของผู้เรียนออกมาให้ได้มากที่สุดโดยมีคุณครูเป็นผู้ช่วยหรือเป็นผู้อำนวยให้เข้าถึงซึ่งวิธีนี้จะเสริมสร้าง soft skills ด้านคิดวิเคราะห์เชิงซ้อนฝึกความอดทนไม่ย่อท้อต่ออุปสรรคและรักการเรียนรู้จนสามารถเรียนรู้เรื่องใหม่ได้ตลอดเวลาและเกิดองค์ความรู้เป็นของตนเองต่อยอดเป็นนวัตกรรมได้ จากการใช้เทคโนโลยีเป็นฐานในการสอนไม่เพียงแต่จะทำให้เด็กสนุกและสนใจเรียนเท่านั้นแต่ยังใช้เทคโนโลยีให้มีประสิทธิภาพสูงสุดในการปลูกและบ่มเพาะให้ผู้เรียนเกิดทักษะในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ซึ่งเป็นทักษะที่สำคัญในยุคปัจจุบันครับ ช่วง Upskill Reskill Growth Mindset หรือทัศนคติแบบเติบโตเป็นสิ่งที่สำคัญมากในทุกวงการไม่ว่าจะเป็นการศึกษากีฬาดนตรีหรือแม้แต่ในสถานที่ทำงานความคิดหรือทัศนคติแบบเติบโตเป็นสิ่งจำเป็นมากในการผลิตทรัพยากรมนุษย์โดยเฉพาะในโลกที่กำลังถูก disruption เพราะการที่เรามีทัศนคติแบบเติบโตจะทำให้เราสามารถปรับตัวให้อยู่ในโลกที่เปลี่ยนแปลงตลอดเวลาได้เราเห็นว่าเรื่องใหม่ๆที่เข้ามาเป็นเรื่องที่ต้องเรียนรู้และพยายามนั่นเองครับ จากการวิจัยพบว่าความคิดแบบเติบโตจะแข็งแกร่งมากขึ้นถ้าเริ่มตั้งแต่ยังเล็กในที่บ้านและโรงเรียนสำหรับโรงเรียนที่เป็นบ้านหลังที่สองนั้นคุณครูจะมีวิธีปลูกและบ่มเพาะ growth mindset ให้กับเด็กๆลูกศิษย์ของเราอย่างไรและนี่คือเจ็ดลักษณะของคนที่มีโอกาสประสบความสำเร็จสูงที่คุณครูสามารถปลูกความคิดแบบเติบโตหรือ growth mindset ให้กับลูกศิษย์ของเราได้ครับ หนึ่ง สนใจการเรียนรู้ตลอดเวลาไม่ยึดติดว่าต้องดูฉลาดเก่งและดี
ข้อนี้มีใครไม่เข้าใจบ้างคะ
หนูตามไม่ทันค่ะ
ผมยังไม่เข้าใจอะครับ คุณครูช่วยอธิบายใหม่ให้หน่อยได้ไหมครับ
เดี๋ยวครูอธิบายให้ฟังใหม่นะคะ
สอง ขยันและมีความพยายาม
ข้อนี้มันยากจังเลย ฉันต้องพยายามให้มากขึ้น พรุ่งนี้ให้ครูช่วยตรวจอีกทีดีกว่า
สาม ชอบท้าทายงานยากเพื่อพัฒนาความสามารถของตน
ข้อนี้ทำได้แล้ว ลองทำข้ออื่นดีกว่า
สี่ เผชิญหน้ายอมรับปัญหาที่เกิดขึ้น
ผิดตั้งห้าข้อ
ห้า มองวิกฤตให้เป็นโอกาส
และวิธีทำที่ถูกทำยังไงนะ
หก เรียนรู้กับปัญหานั้นๆ
ครูครับช่วยอธิบายโจทย์ข้อนี้ให้ผมหน่อยครับผมทำผิดอะครับ
ได้เลยจ้ะ
เจ็ด หาทางแก้ไขและทำให้สำเร็จมากกว่าจะจมปลักกับปัญหาและมีข้ออ้างตลอดเวลา
คราวที่แล้วผิดตั้งห้าข้อต้องขยันและทำแบบฝึกหัดเยอะๆแล้วเรา ทำแบบฝึกหัดมาเยอะเลยคราวนี้ทำได้แน่ๆ
หากคุณครูปลูกฝังลักษณะอันพึงประสงค์ทั้งเจ็ดนี้ให้กับลูกศิษย์ของเราตั้งแต่ยังเล็กๆ ความคิดแบบ growth mindset ก็จะแข็งแกร่งขึ้น กลายเป็นคนที่รักการเรียนรู้ ไม่ย่อท้อต่ออุปสรรคต่างๆ และสามารถอยู่ในโลกที่เปลี่ยนแปลงตลอดเวลาได้อย่างแน่นอนครับ